วันนี้เราจะมาเปิดตัวลูกสาวคนใหม่ของ Lifetech Official กันนะทุกคน นี่เลย Bnie และตอนนี้นะคะ Bnie เนี่ยได้ออกสองผลิตภัณฑ์ใหม่มา คือ Bnie Collagen Cap นะคะ และก็ Bnie Probiotic Plus Cap นะคะ เริ่มจากการมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวคอลลาเจนก่อนเลยนะคะ Bnie Collagen Cap จบทุกปัญหาผิว ฟื้นฟูผิวเสียกลายเป็นผิว glow สวยสู้แดด มีสารสกัดจาก fish collagen tripeptide นะคะ แถมเขายังมี L-glutathione ที่ช่วยต้านการสร้างเม็ดสีเมลานินเขายังมีสารสกัดจาก acerola cherry ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีวิตามินซีสูงมากเลยทุกคน ส่วนผสมจึ้งๆอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากข้าว Oryza sativa ทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยเสื่อมสภาพช้าลงนะทุกคน ในหนึ่งซองเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะทานวันละ สอง แคปซูลก่อนนอนนะคะ หรือว่าใครจะทานตอนท้องว่างเนี่ยก็ได้เลย ต่อมานะคะ ก็คือน้องตัวนี้เลยค่ะ Bnie Probiotic Plus Cap ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปรับสมดุลลำไส้เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และบำรุงระบบประสาทสมองและก็ผิวพรรณของเราด้วยนะคะ ตัวเขาเนี่ยนะคะครบเครื่องสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะมีทั้งไฟเบอร์ มีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติก คือทานหนึ่งตัวแล้วคือจบเลย โดยตัวเขานะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีส่วนผสมของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ที่เป็นตัวพรีไบโอติกนะ มีอินูลินที่เป็นตัวพรีไบโอติกหนึ่งตัว และตัวเขานะคะยังมี Bacillus coagulans เป็นโปรไบโอติกที่มีอายุยืนยาวมากๆ แถมยังมีวิตามิน B ถึง แปด ชนิดเลยนะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ โดยปกติเราจะทานตัวนี้เป็นตอนเช้านะคะ หรือก่อนมื้ออาหารมื้อแรกนะ ก็คือถ้าท้องว่างๆเนี่ยกินได้เลยนะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าทั้งสองตัวเนี้ยของ Bnie นี่คือจึ้งมากๆ ตอนนี้เนี่ยเขาได้เปิดทำ affiliate นะคะ ถ้าใครสนใจมาเป็นนายหน้าหรือ affiliate ให้กับทาง Bnie นะคะ จะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนคือดีมากๆเลยอะถ้าใครสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าได้เลยเหล่านายหน้าทั้งหลายเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นที่เยอะและจึ้งขนาดเนี้ยพลาดไม่ได้เลย